เข้าป่าอีกแล้วทุกคน มื้อนี้ถืกใจแม่ใหญ่รุ่น ชวนอีแม่เข้าป่า
มาเพาะพลอย
มาหักพลอยดอกหญ้าเนาะ ที่จริงซอนอยากมาเลาะเบิ่งเห็ดปวก สบายดี สบายดีตอนเช้าเด้อทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววัน ลั่นทุ่งเด้อเนาะ
มันๆ เด้อบัดนี้
อยากมาเลาะเบิ่งเพราะว่าหมู่ที่ 2 ที่ 3 มาป่าเก่ามากับน้าสาวหมู่บ้านแล้วพี่น้อง มื้อนี้มากันสองแม่ลูก เว้ากันกับเอื้อยลอยอยู่ว่าอัน สิมาหรือบ่มา สิมาหรือบ่มา <laughs> อยากมาแน่บ่มาแน่ อันนี้ดอกหญ้า อีแม่หักพลอย เดี๋ยวฉันสิหาเห็ด ถ้ารอบๆ เนาะ มันๆ ลุ้นๆ มื้อนี้ กำลังจ่ม อีแม่เห็นเห็ดแล้วพี่น้อง เห็นสองดอกว่าซั่น โอ้ย น้ำกอแขนเสื้อ
สามดอก สี่ดอก
อุ้ย
จุ่มไปจากไหน เดี๋ยวผมมันนั่งอันนั้นอยู่
ในไส ในไส ในไสเห็ดนะ พุ้นพุ้น ทางพุ้นข่อยเห็นแล้ว
อันเดดอกหนึ่งเดนั่นนะ
ยุ่มหนึ่งทางพุ้น
เดเห็ดปลออยู่นะ
โอ้ พี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งเห็ดก่อน นี่จ้า เห็ดเด้อพี่น้อง เอาแม่เก็บ มาเด้อขวัญเอ้ย เข้าป่าปุ๊บหมานปั๊บพี่น้อง ดอกน้อยๆ หนึ่ง อย่าคิดเด้อว่าสิแนมไปแล้วเห็นโลด พี่น้องนี่ อันนี้หมู่ใหม่เด้
ใหญ่ละดอกนี่
มันคือใหญ่ห่างๆ ใช่ปะ อุ้ย มันดีนะ
อ้าว บ่แม่น บ่ทันได้พ้นบ่นี่นะ
หมู่นี้แม่เป็นคนเห็นเลย
โอ้ นั่งลงใกล้แล้วก็บ่อยากเห็นหง โอ้ย
มือบัง โอเค พุ้นๆ แม่ทางน่ะ
เดี๋ยวก่อนเคลียร์ กูว่าเห็ดมันหังกูสิโพดเลย
งามอีกเจ้า
เออ เพาะหมู่ใหญ่ๆ นะแม่
คักอีหลี คันซ้ำนี่ก็พอดีงามอยู่ มันพวมสิกุบแก้ว พี่แม่ดอกหนึ่ง โอเค แนมเห็นนำอยู่
หักกันเลยนะ โอ้ย ยุงกิน ว่าบ่แม่นเห็ด
ดำส่ำนมแมวโลด
อันนี้จ้ะ
มีดอกหนึ่งแม่
เห็ดแต่บ่ทันได้พ้น หักเอาโลด
มาอยู่มือจังว่าเห็ดปวกพี่น้อง อยู่ดินแนมบ่เห็น
มันออกอันใดหนอ
เห็นอีกแล้วจ้า ออกแบบว่า หมู่บ่ใหญ่พี่น้อง มันออกแบบใดก็บ่ฮู้ๆ
มันออกเป็นหย่อม
ออกไปเรื่อยๆ อะ ตามเหง้าไม้ แต่ว่าห่างกันได้ละ ใส่ โอ้ เห็ด นี่เนาะ มันบานเลยเด้นี่นะพี่น้อง คันจูบนะบ่เห็น แต่ออกห่างกันแท้ว่าแม่ ผู้ดอกหนึ่ง
มันคือบ่ย้ายไปวะ
พี่ดอกหนึ่ง
มันย้ายคือย้ายห่างๆ แท้ ดีนะคะ ก็พ่นปลอย
โอ้ย มันดึงบ่ขึ้น
มันผู้ขางผู้เดียวแป๊บแป๊บ
ดอกสองดอก
เอาเลย แบบนี้สิพ่นเป็นย่อมๆ
หอยกินจนเบิด เบิ่งแน่นี่ เห็ดปวก เห็ดปวก อันที่ว่าดอกใหญ่สุดละ เมื่อวานก็มาเด้อพี่น้อง ป่านี่ก็ย่างไปนี่แหละ แต่ว่าบ่เห็น เห็นอยู่ เห็นนำอยู่
เห็ดนะ พวกยังเป็นหมู่เป็นพวกเด้อ
โอ้ นี่พี่น้อง ลืมบอกซะว่ายุงหลาย พี่ๆ ยุงใหญ่อยู่เด้อนี่นะ โอ้ย มันกรีดศอกหลีบแฮง พี่
ต้องมันหก
เห็ด พี่
โอ้ย ดึงไปยาว
แบะมือนำเด้อ หมุนเบิดบ่จักแม่กำเป็นไว้ โอเคจ้ะ
ขามันยาวอยู่เลย โอ้โห เบิดขี้เบิดฮะ
มันอยากเป็นอันนั้น มันอยากเป็นฮาก
โอ้ย เต็มเด้อกระต่ายน้อยๆ เนี่ย
ถ่ายบ่คักปานใดพี่น้อง มันกรีดตอนนี้ซ่อนอยู่หก
มันมีแต่ต้นไม้เลย ใช่ มันจุ่มกันเลย
โอ้ พี่น้อง เห็ดปวก จื่อบ่บ่อนสวรรค์เก็บ สวรรค์เห็นมื้อวานนี่มันดอกน้อยนะว่าจิ้มเอาจนเบิดให้ดอกน้อยนะ มามื้อนี้เต็มโพนอะหยะคือเก่า เบิ่งติผู้มีแต่ดอกใหญ่ๆ มื้อวานมันบ่ทันได้ใหญ่ปานนี้เด้เนาะ หลายคนก็คือสิเห็นอยู่ จื่อหั้นแหล้วเฮาเลาะหา เบิ่งแน่พี่ พี่ พี่ เต็มโพนเฮ้ย
ว้าว
อีแม่บ่ฮู้ ว้าว ทางพุ่นก็มีเด้ผู้
จะเก็บไปเห็นดอกอันนี้ก็จะเก็บทุกอย่าง
เดี๋ยวเด้อแม่ เดี๋ยวเด้อ เสียทุกคนดู
ทำไมจูมใหญ่จังเลย
นี่พี่น้อง เห็ด ข่อยมาจอบบ่อนเก่า อันบ่อนเฮาจิ้มไป เบิ่งหมุนเบิดให้หัวโพนวานนี่ มันดอกน้อยแฮง แต่ว่ามื้อนี้มันดอก
คันแม่นมันใหญ่เนาะ
บ่ฮู้ โอ้ย
เนี่ยบ่ได้เห็นบ่อนพวกนี้นะ
บ่ มื้อวานบ่ได้ขึ้นมาได้แม่
เออ ไวขนาด
ปาดดอกใหญ่
ตัวจะมาเห็ดดอกใหญ่จ้ะพี่น้อง
โอ้ย อันนั้นเครือบัง สองแม่ลูกมาแล้วจ้า แม่นอีแม่ปาดดอกเห็ดบ่ได้แม่นอหลีแม่เอ้ย
เอายำ
มื้ออื่นมีขึ้นมาอีกบ่จักนะ
ฉันมาจุ่มใหญ่แต่พี่น้อง
ใหญ่ๆ มันอยู่ในหัวโพน โอ้ย อีแม่เห็ดหักละ แม่จะเบิ่งดอกเนี่ย เอาเสียมมาขีดเอาดู
เยี่ยมเฉิมยังเลย
แดดพี่น้อง ดินแดงๆ
เห็นว่าก็เลยจักเล่ม
มื้อวานนี่มันหังกะโพ้น มานะมันก็ขายาคือกัน คันแม่นมื้อนี้คือสิเก็บม่วนพี่น้องเอ้ย เต็มโพนอะเนี่ย ขนาดเฮาเก็บไปแล้วยังมีให้ลำเสย
มันบ่ทันเฮ็ด มันบ่ทันโพ้นนะ
มันพวมออก มื้อนี้ชวนเจแล้วเราบ่มา มาแล้วมันบ่ได้
ข้ามเถอะ
แต่สวรรค์หันอยากเลาะ เพราะว่าเฮาเห็นเห็ดจุ่มเนาะ งามเด้ ขายาวอยู่เด้ มันออกหัวโพนนะ
เห็ดมันโอ้โห
สวรรค์คิดว่าคันมีก็สี่ห้าดอก ปาด แสดงบ่มีผู้ใดมาเลาะเลย เข้ามาบ่ฮอดนี่เนาะ ตื่นมามื้อเช้านี่เห็นเจ๊ตุยตุยเก็บจนอยากเต็มกะซามพี่น้อง เราไปเยืองกลางคืน ข่อยก็อยู่บ่ได้คือกัน คันเห็ดออกเลย คักแล้วนะ คันอีแม่เก็บนี่ทันใจแฮง
โอ้ย เดี๋ยวนะ
บ่อนใดมันงามมันก็ดอกใหญ่อยู่นะแม่เนาะ ส่ำเห็ดปวกน้ำแกงให้
มันออกโคน
คันอยู่ตามพื้นดินพัด ตามฮ่มไม้มันเป็นดอกดำๆเด้พี่น้อง เห็ดปวกจิก
เอา ขนาดนอนอยู่ ขึ้นบ่ได้
เบิ่งเห็ดปวกนะ
คาขี้ดินโพน
<laughs>
โพนหาแล้วกันนี่
ฮากมันบ่อนเจเราจิ้มเมื่อวานเนี่ยนั่นน่ะ ทางพี่ โอ้ พี่น้องเบิ่งมันแตกดินนะ ดินมันแข็ง ถ้ามันแดดก็คือสิแห้งกระแดงไปเลย ป้าโถ คกหมกอยู่นี่ โอ้
ยืนเฮ็ดก็ดี หมดแล้วบ่
จะเห็นว่าคิดจะน้อยกระดอกมันปิ้วออก พี่ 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 มา ยุงหลายหลาย เบิ่งพี่น้องมันอยู่คนละอัน อยู่คนละฝั่ง เบิ่งเนี่ยกำลังแตก มื้ออื่นมีขึ้นอีกบ่จ๊ะแม่ มื้ออื่นมาอีกก่อน อยากมาจอบหมู่ทางเทิงนะ หันแด <laughs> บ่จบบ่สิ้น คันเว้านำเห็ดนี่มันคิดฮอด เบิ่งในงามแต่แท้ ซ้ำนี่นะพอดีหาง่าย กำลังแข็งๆเลย มีดอกหนึ่ง ยุงกินล้างมือเนาะ เห็นแต่ฮอยจิ้มขี้ดินแดงเมื่อวานนี่ <laughs> โอ้ย สะอ่อนเด้ เสียดาย คันแม่นมื้อวานนี่บ่พ้อ แล้วมาพ้อมื้อนี้ของดีดอกใหญ่เบิดเลย เห็นดอกดินก็เก็บดอกดินนี่พี่น้อง เก็บเบิดของป่า ผู้ พี่น้อง ดอกดิน มันเฒ่านำหลายแล้วเนาะ เลือกเอา ตัวบานตัวจุ่มตัวได้บานก่อนก็จนเถาจนหุบ อยากพ้อบ่อนมันเป็นป่าเด้คือสิงาม บ่ได้หาฮอดเห็ดพี่น้อง เก็บดอก <laughs> เก็บดอกไม้ป่า
มาเคาะดอกไม้ป่าอีกแล้ว
เอาทุกอย่าง
สิเมือตากแห้งไว้ โอ้ย เก็บ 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 บ่ได้เห็ดได้ฮอดดอก บ่ได้ยุงก็พอยุง โอ้ย มาเพาะดอกไม้ป่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
งามแฮงเหงานี่
จับแล้วมารวบเลย
มันเกิดในที่ชื้นเนาะ บนดินอุดมสมบูรณ์
มันบ่แม่นแนวปลูก มันบ่มีใบมีหยัง
ปีหนึ่งมันจะมีแต่ฤดูเดียวพี่น้อง เบิดแล้วก็คือเบิดเลย เฮาสิเอาเมือตากแห้งไว้เฮ็ดกับข้าวใหม่ เฮ็ด
ฝนตกน้ำหึมมันจั่งเกิดอันนี้
มักอากาศชื้นๆ อากาศเย็น
เอาแน่จุ่มๆ จิ้มแทน พลอยก็จะคัก เอา เอา
เอาทุกอย่าง ยุงเด้อ หักพวดๆ ซะลงมา
อย่ามันของดอกมันเหี่ย
<laughs> ลำมันก็แหละคือกัน เอาแต่ลำก็ได้ บ่ได้ดอกกะ บางคนเขาเจ้าเอิ้นดอกข้าวก่ำ นี่ความงามของธรรมชาติ
โอ้ย ได้บ่ได้ถือถุงยางเด้
เต็มแล้วกะต่าเห็ดปวกจักอยู่ไส
ถุงยางบ่ถือ
เดี๋ยวจั่งไปห่อ สิหาใบตองห่อพี่น้อง ค่อนคิดว่าน่าจะเป็นไข่เห็ดละโงกแล้วทุกคน มันแตกเหือบอยู่ในหัวโพนอ่ะ ก็เห็นสองไข่ เอาห่อดอกดินไว้พี่น้องบัดนี้ เพราะว่ามันกะต่าเฮามันบ่เห็นเห็ดเลย บ่มีบ่อนใส่ ถุงยางก็บ่พากันเอามา
ห่อก็ห่มบ่ไปตอง
หรือบักหลายนี่ กินดนอยู่นี่ เพราะว่าเฮาตาก เฮาบ่ต้องใส่หลาย รอบทำอิฐหันสวรรค์ใส่หลายเกิน บัดเฮาใส่ซ้ำมันเป็นสีซ้ำหนึ่ง
หัวยันบ่ดำไปเนาะ
บ่ฮู้เด้ ตอนนี้ฮู้แล้ว ตึง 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 ป๊าด พี่ พี่มัน พ้อแล้วเด้อจ้า พี่น้องแม่ เฮาน่ะเห็นซ้ำเห็ดปวกใหญ่ดอกซ้ำโปรตีนนี่
มานสมมาทุกข์มายากอยู่พี่น้อง บ่ฮอดดอนเห็ดจักเทื่อสิเบิ่ง
อีแม่เราปล่อยสวรรค์สิเว้าบ่ค่อยพาเรามา
ยันบ่พ้อเห็ด
จิ้ม
งัด งัดทางงัดทางงัดทางงัด งัดทางงัดทางงัดทางงัด โอ้ย สองแม่ลูกมาแล้วจ้า
ย่านคนพ้อได้อย่าปาก
บ่พ้อ
ปาด
ออกเลาะห้อง
พี่น้องเอ้ย ข่อยอยากให้เห็นหมู่ ข่อยเห็นเด้
ฮะ
บ่ พี่น้องเห็ดผู้หลักหลอนอยู่แนมเห็นนำอยู่บ่ อุ้ย ดอกไปแล้วดอกหนึ่ง มา มา มา
อยู่ มามีแต่ป่าดงป่าน้ำคือ
บานกุบเขียว มื้อวานนี่ก็มานี่แหละจ้ะ บ่เห็น
โอ้ ขามันยาว
จิ้มเอา จิ้มเอา เออ ปาดแล้วนะ นั่นล่ะ ดึงจนหัวสั่นเล่นๆ บัดสิดึงอะไรเพิ่น
มันลึก
จนบาน ขนาดบานยังแนมบ่เห็น ให้ติดดินขนาด พี่น้องเบิ่งสิเห็นได้จังใด มันบานนะ มันอยู่ใต้ใบไม้ ผู้บ่คือเห็ดปวกใหญ่เฮาเด้ เบิ่ง แนมหาบ่เห็นจ้ะ คันบ่ดวงดีอีหลีบ่พ้อ <laughs> เพราะว่าเฮาบ่ได้ฮู้บ่อนมันออก อันนี้สวรรค์เลาะผาดไปโลด บ่แม่นป่าเคยหา แบบว่าเลาะไป คันผูกก็เห็นหั้นนะ แม่ทางหน้าเฮานี่แม่ โอ้ย หล่นนำเลย กำลังงาม พี่น้อยจุ๋มจุ๋มจุ๋ม อ่ะ เฮ็ด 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 สมใจอีแม่ครับ กุบแก้ว กล้องก็บ่อยากโฟกัส
โอ้ย งามขนาด เสียงเรียกงัวบ่
มันออกตามปลวก
มันเป็นบูดที่มีผึ้ง
โอ้ย วาสนาสองแม่ลูก
น้ำใส่ละ
แถวนี้แหละ มีจุ่มเห็ด จุ่มจุ่มนั่นคือมาดำคักดำแน่แท้
บ่เห็นดอก เขาบ่เห็นนำเฮาดอกเห็ดนะ มันดำ
รอบสุดท้ายท้ายสุด
โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว นี่แตกแล้ว
โอ้ย บ่ทันใจได้ สิได้แกะถุงมือถิ่มแล้วล่ะ แล้วเรียบร้อยพี่น้อง ป๊าดโถ เดี๋ยวเฮาสิหา พ้อกัน EP ต่อไปเด้อทุกคน